โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับนั่นแหละครับ
Bedwars
<laughs> ใช่ฮะ
ในซีรีส์เท่าไหร่
ซีรีส์ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้นะครับ
กูไม่รู้
วันนี้เรามาสานตอนแล้วนะครับ อ่ะ สานต่อซีรีส์หลังจากที่หายไปนานพี่ไม่ทำแล้วเหรอนะฮะ
กับซีรีส์คนเดิม
มาพร้อมกับเซิร์ฟไทยด้วยฮะ เด็กเกรียนเยอะแยะนะฮะอ่า
ทำไมทำไมถึงมาเล่นเซิร์ฟไทยครับ
<laughs> ฮะ
ทำไมถึงมาเล่นเซิร์ฟไทย
ทำไมอะ
ทำไม
ไม่รู้
ไอดีกูโดนแฮก
เออ <laughs> ไม่ใช่ เปลี่ยนสไตล์มาเล่นเซิร์ฟไทยบ้างไง ชอบชอบเซิร์ฟเซิร์ฟไทยตรงที่เราอ่านคอมเมนต์ได้ไง
อ๋อ
คอมเมนต์เด็กเกรียนอะไรเงี้ย มันตลกดีนะฮะเออ
อืม อืมเราอ่านได้มันตลกเออ
หรือว่ามันตายแล้วมันหัวร้อน โอเคกลับมาเล่นนะฮะ
แบบนี้น่าโหด
ดีใจกับไอเป้นะฮะ ที่ไม่ได้โดนแฮ็กรหัสนะครับ เหมือนใครบางคนนะฮะ นั่นคือกูเองนะฮะ บ้าหรือเปล่านาย มึงตอบบล็อกอย่างนั้น
เพราะกูใช้ตัวนี้มาก่อน
ใช่
อืมอืม
อ่ะ
ถ้าทองไหนว่าเป็นทองตรงกลางมันไงวะ
ฝั่งนี้ ใช่ทองตรงกลาง มันโหดนะนั่นแหละเราสีอะไรวะ เดี๋ยวลงสีอีก สีแดง มังกรฟ้าเนี่ย เต่าขนองกันเนี่ย เซิร์ฟแหลกหรือว่าไงวะ มันกระโดดเหาะได้เลย
คือไปถามแบบเล่าๆเป็น
รู้จักผมไหมครับ อ่า ยิงไม่ตอบอีก นี่ครับ skin เด็กเกรียนนะฮะ <laughs> ไม่เห็นเยอะแยะตามตามเซิร์ฟนะครับ ไม่ใครเป็นคนคิด skin โอเค เฟรมร่วงอ่ะ
เตียงมันอยู่ไหนวะเวน
เตียงมันอยู่ในฐานนั่นน่ะ เข้าไปเลย
อุ้ยดีทีเดียวตายเลย
ไอพีด้วยครับ ตอบบล็อกก่อน
ตีกูทีเดียวตายเลย
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนได้เลยเว้ย
ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีก
ผมจะไปบุกสีเขียวกัน ไปเร็ว ไปสีเขียวดีกว่า
มันมีเป็นเซตของ
แต่เด็ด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 
อุ้ยตกใจสีแดง สีแดงสีเรา
ไปเขียวกันไปเขียวกันไปเขียวกัน อย่าพึ่ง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 ขอขุดบล็อกก่อนไม่มีที่ขุด โอเค เยี่ยม
โคตรแซ่บ
ครั้งแรกที่กูตีได้ในเซิร์ฟไทยเลย น้ำตาจะไหล
โอ้โหใครมาหมั่นทำทางให้วะ
เป้มึงทำไมโหดจังเลยคิดตัวเปล่ามึงจะโหดอะ ไปเพื่อตายใช่ไหมนั่นน่ะ
<laughs> กูเป็นตัวเปล่ากูยังชนะได้
นี่ ใครชนะมันชนะหรือกูมึงชนะ
เฮ้ยกูรู้สึกมีคน <laughs> กูไม่รู้
มันมีธนูเว้ยมันมีธนูในฐานเนาะกูลืมไป มันบล็อกฐานมันบล็อกทางอะไรกัน
ไม่มีใครเก็บ diamond ไง
อืมบล็อกแค่นี้
ตอนนี้เราขุดกลางมาเป็น
ถ้ามึงคิดจะบล็อกแค่นี้ อู้อู้ใครมาใครมาเหลืองมา
กู drop diamond ดีเฟิร์สอะ
เป๊ะ โอ้โหกูกูกูยอมมึงเลยอะสีเหลืองแม่งมีดาบและสีเราไม่มีอะไรสักอย่างตีสีเหลืองตาย เหลืองเหลืองเหลือง อืมไม่ได้แดกหรอกมาสิไอ้หนู แล้วใครยิงธนูไฟมาเมื่อกี้ อะไรนึกว่ากูกลัวมึงเหรอถ้ากูไม่กลัวมึงกูก็คงไปแล้วนะฮะเออ กูก็กลัวมึงนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ไปซะ
มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมาตีกู
ว้าวมุกกลับมาแล้วมุกกลับมาแล้ว แน่ นี่กูกลัวมึงเหรอจริงๆมึงมาดิ
กูสาได้ กูสาได้กูสาได้ทอง
มาถ่ายกูดิเออมึงกลัวกูดิ เออกูไม่ไปกูไปกูตาย เป้ไปดิ <laughs> เป้ไปดิ
<laughs>
มาดิมาดิ กว่ากว่ามึงนะใครยิงธนูเนี่ย โอ้ ไอ้ก้อนกูฝากมานูนเป้เป้เป้มึงมีทองมึง เอาไปใส่ในกล่องไว้นะ
เอาทองมาให้กูเนี่ย
ทองทองในกล่อง
ทองก้อนเดียวมึงเอามาเพื่ออะไร
พอละเดี๋ยวเยอะ
กูโลภ
ไอ้ยังเอาของหมดแล้วกูไม่ได้ของเลยเลย เราต้องชนะเว้ย เพราะว่าตายไปแล้วสองรอบ <laughs> อย่าไปบอกอย่าไปบอก
กูตายไปสิบละ
<laughs> กูเล่นมุกซ้ำมาสองรอบแล้ว
กูขี้เกียจอัดละ
เออถ้าแพ้อีกรอบมึงกูไปอ่านละ ไอสัตว์แค่เซิร์ฟไทยนะเว้ย มึงโชว์โหดหน่อยดิ
มาตอนนี้คุณอยู่
ให้ให้น้องๆมันรู้
บอกใครบอกมึงหรือบอกกู
<laughs> เหลืองมันอยู่ไหนวะว่าเหลืองฝั่งนี้ เลมอนอยู่ไหนวะเลมอน สีเขียวนี่สีอะไรวะสีใครวะสีเราวะ
อืมสีเรา
เราพี่มึง
สีสีแดงนี่สีแดง
อู้ไอเขียวมันโหดเว้ย เป้มึงเก็บทองไว้ก่อน เป้เก็บทองไว้ก่อนเสียดายว่ะ กูฟาร์มของดีๆดีกว่า
กูจะไปเอาเดมอนเนี่ย
เดมอนพี่มึงสีเขียวอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็โดนตีตายกูเนี่ย
กูลืมไปวะ
มึงมาเก็บทองมาเสียดาย
สีแดงด้วยกันยังมาตีด้วยกันอีก
บอกแล้วทีมเราค่อนข้างที่จะโหด
ดีเลกนานไหมวะไอ้ไอ้ทอง
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะนานอยู่มั้ง
กูอยากไปตีสีเขียวบนว่ะ
มึงไปตีดิ
มันไส้เมื่อกี้มันตีกู
มึงโหดแล้วมึงไปตีดิ
เมื่อกี้มันตีกู
มึงโหดมึงก็ไปตีดิ มันชุดเดมอนเลยนั่นแหละ ช้าไหม
มันนะแพ้ กูเช็คเกาะ
แพ้เหี้ย ไปด้วยกันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้ธนูแล้วกูได้ธนูแล้วกูหนีก่อน
เป๊ะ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  เป๊ะขึ้นไปไหมเป๊ะ
เดี๋ยวกูไปเอาธนูก่อนไม่ดี เบนเบนกูยังไม่พร้อม
อุ้ยใครตีกูวะอ๋อไม่มีสองตัวไอ้หำ
โอ้โหชุดเดมอน
อ้าวตายควาย
ตายอีกแล้ว
<laughs> ควายอีกแม่งลงไม่ให้กูตี
ตายต่อหน้าเลย กูสาได้ทองตั้งเยอะ
อ้าวไอสัตว์กลัวกูละสิอ่าอุดบล็อกนี้กลัวกูละสิ
เบน
อ่ากูกลัวมึง
มึงขุดมามึงตายเลย
อู้ไม่มีสองตัวเลย ไอ้ยังไม่มีกี่ตัววะกูตีตะกี้เห็นขึ้นไปมีตัวเดียวขึ้นไปอีกทีหนึ่งมีสองตัวขึ้นไปอีกทีหนึ่งมีสามตัวมีกี่ตัววะ
เออตกตกลงมันมีกี่ตัว
แม่งแยกร่างได้หรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะเป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายออกมาได้ กูจะไปฆ่ามึง กูมึงฟาร์มของไปกูจะไม่ให้มึงลงมาแลกของ นี่คือความโหดร้ายของกู สีเหลืองนี่สีใครวะ
ตอนนี้เราคุมทองอ่ะเบน
เค เอฟ ซี คุงมึงหิวป่ะเนี่ยชื่อมึงเนี่ย ชื่อมึงเนี่ย
สีเขียวแล้วเราอ๋อสีเขียวมันตายแล้วเนี่ยว่ะ
ตายเหี้ยอะไรมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะคุม หลบก่อนหลบหลบไปข้างนี้มันจะไม่เห็น หลบหลบหลบมึงก็หลบดิเปะหลบเสาเนี่ย <laughs> ไข่วิญญาณมันเล่ร่อนบนหัวนี่ มึงเงียบนี้ มึงหลุดใช่ไหมเป้โอเคตกไป ละ เอ๊ะตาย กู <laughs> รู้ว่ามึงไม่เห็น
เบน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 เรื่องเรื่อง
ไหน เป้เป้แดงมาเป้เร็ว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 
กูบอกให้มาช่วยกู
เป้แดงมาน่ะ
แดงเทาแรงเรา แดงเรา
อ๋อ
แดงเรา
กูเล่นมุก
มึงเหวออะไรเป็น
กูเล่นมุก
มึงเบิกหอย
แต่กูเล่นจริงอ่ะ บุกมันดีกว่า เราเชื่อว่าสักวันเราจะตีมันได้ แล้วเราจะชนะมันได้หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานเราต้องชนะเป้ มึงฟาร์มมึงฟาร์มให้ได้ธนูสักอันไป กูเห็นมาเมื่อไหร่มึงเคยจะได้ธนู
เบนเบนมึงเอาดาบมาได้เบน
มามาดิ กวาลาเซ่กวาลาเซ่ไม่แกเข้ามาลาเซ่ใครยิงกูวะ ยิงไม่เคยจะโดนเลยนี่มึงยิงธนูเหรอ
เบนมากูวิ่งหนีเบน ตายตาย
ตายสิเป้
วิ่งหนีสี่รอบไอ้
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเหลืองมันตีกับเขียวกัน เออมันไม่ตีกับเขียวละอันนี้อันนี้มันมาหาเราละ ตกไปไปตกไปไป อียาเป้โหดว่ะกูดูกูดู
สาเดินสาเดินออม
โอเค นี่ถ้าไม่มีกูนี่ไม่ได้อะ Man of
กูสา เดินออมมาเป็น
Man of the Year เขาเรียกว่าอะไรวะ
เมื่อกี้ไม่เห็น เมื่อกี้มึงเห็นสเต็ปกูไม่เป็น
ไม่เห็นอ่ะมึงมึงแพ้กูรู้ <laughs> มึงตาย
ไอสัตว์
กูรู้ อ้าวเขียวมันต่อบล็อกกับฐานวะ หรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่วะโอเคโอเคเยี่ยมกูจะมาฟาร์มของฐานมึง ชิบหายละใครมาวะสีอะไรวะสีเขียวมาวะเป้
เนี่ยแกเอาเขียวไปเดี๋ยวกู ต้องฟาร์มทองเยอะกัน กูหลอนเนาะเป็นตัวอะไรอยู่บนหัวเนาะ
เออกูก็หลอนตัวเหี้ยแล้วไม่รู้อยู่บนหัว โอเครอมัน รอมันฟาร์มของก่อนเอ้ยรอมันแลกของก่อนกูจะเข้าเข้าชาร์จทันที อ่ะไม่เห็นกูละเซ่กูเห็นมึงอ่ะโอเคมันลงมาละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องหนีด่วนครับ
หากูละสิมึงไม่เห็นกูหรอก กูนี่ hide and seek เลย <laughs> กูจะโดนตีตายก่อนเลยว่ะ ไอ้เหี้ยอย่าเดินมา
กูต้องการทองอีกอันหนึ่ง
ชิบหายแล้วเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วอ้า เอือตาย ไอ้เหี้ยมึงเห็นจนได้เนาะ
ตายง่ายมาเป็นนะ
ตายง่ายมึงดูชุดมันก่อนชุดเดมอน
รู้เลยกูจะชนะไอ้
เออ Hello
คลิปนี้ซึ่งแสนยาวนานเนี่ย
it's me ฮะนั่นแหละนานแล้วเนี่ยสิบสองนาทีแล้วเนี่ย
ไอ้นี่มันยิงไอ้นี่มันยิงเล่นทำไมวะเว้ย
เหลืองแม่งมาไหมวะ
มันช่างมาปากกามีวะ
ไปน้ำเงินดีกว่า ไปฟาร์มของเงิน วิญญาณอะไรมันแล่ร่อนบนหัวกูนะ <laughs> โอ้โหของยังเยอะ เสร็จโจรละ ของมันเยอะเนาะ
อืมของมันเยอะเกิน
โอเค อ่ามันมีมันมีอะไรให้เล่นบ้างวะกูก็ไม่เห็นมีอะไรเล่นนะ
มีสีอะไรวะที่ไม่ได้ไป เออกูว่าไม่เห็นมีอะไรเล่นเลย
สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้น แล้วกูล่ะคือใคร เป้เหลืองมาป่ะเป้
แกะระเบิดเนี้ยเป็นแกะระเบิดอะ
ฮัลโหลมีมาทำไมมาทำไม
เล่นแกะระเบิดเอามาเล่นดิ
<laughs> แกะเหี้ยเลย โอ้เขียวเขียวเขียว เป้ชาร์จเขียวไหมเป้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี item rare เป็น item rare
จะตายแล้วครับผม
item rare มันทำได้ไงเว้ย
ไม่รู้เหมือนกันมึงลองแลกดูดิ Hello it's me
สีเหลืองบุกกลางเรา
ตายซะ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 โอเคเยี่ยมตายหนึ่งแล้ว กูมาแล้วพระเอกพระเอกมาแล้ว
เหลืองเหลือง
อุ๊ยกูยังไม่อืมอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ
เบนอยู่บนเหรอเบนเบนอยู่บนเหรอ
ใช่ใช่ใช่กูอยู่บนกูโหดไหมล่ะ แล้วใครมันยิงกูวะ โอเค เราต้องเราต้องวินเว้ยตานี้เป๊ะ ขึ้นมาฟาร์มของกูแล้ว เราต้องวินตานี้เพราะว่าเราแพ้มาหลายตา เฮ้ยเห็นกูไหมเนี่ย เป้เหลืองขึ้นมาเป้ มึงมึงอยู่ไหนมึงขึ้นมาเลยเป้
ขึ้นโดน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 
นี่มันเหลืองนี่หว่า
กูสุดท้าย
เหลืองแม่งอยู่กลางหมดเลยใช่ไหม
อยู่กลางเนี่ย
มึงไม่ต้องกลัวมึงมาเลย
อีเขียวเขียวไปแล้วเหรอเนี่ย
ระวังระวังระวัง เนาะ นึกว่าจะเหวอ
กูขอว่างดี
เอาไปเลย กูจะ สายโหดกระโดดทุบละ
ใครขึ้นมาก็โดดตี
ก่อนเดี๋ยวกูตอบบล็อกไปก่อนมึงอย่าบอกมันมึงอย่าบอกมัน
นี่คือสีอะไรวะ
มึงเงียบ เดี๋ยวมันได้ยิน มันไม่มันไม่เห็นกูได้ไหม อะไรมันไม่เห็นกูแต่กูก็ไม่เห็นมัน
ทำไมมึงต่อเร็ววะ
เร็วเยี่ยมันช้าสุดที่กูต่อมาเนี่ย เดี๋ยวดังแป๊กเดี๋ยวดังแป๊ก แป๊กโอ้โหกระดูกหักไอ้เยี่ยมเริ่มสงสัยละ โอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
กูยิง
ยิงหาพี่มึงไง อู้อู้มันแป๊กแล้วมันแป๊กแล้ว
ไม่เห็นอย่าร้อนนี่เว้ย
เอามันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มจับรู้ละ ใครวะใครวะไอ้สัตว์นะฮะใครวะไอ้สัตว์ยิงยิงพ่อมึงอะ ไม่ใช่มันฟาร์มของ
กูตกใจ หมาลุงอ่ะเป็น ชิวๆอ่ะ
ลุงเหี้ยอะไรกูจะตายเนี่ย
เย็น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  กินช้าเป็นจะได้เย็นเย็น
เย็นเหี้ยอะไรกูใจร้อนแล้วเนี่ย เป๊ะระวังเป๊ะเป๊ะระวังเป๊ะปั๊ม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  สะใจยุ่ย
มันไปแล้วอ่ะ เจเวนใจเย็นเดี๋ยวมึงไปฆ่าเอาเวน
กูไม่ข้ามหรอก
กูกูยังกูยังไงดูมันอยู่
เอ็นดูเหี้ยอะไรมันจะมาถาเรานะ ปล่อยให้มันไปก่อนเดี๋ยวกู
แลกกันไงแลกกัน
อ่ากู อะไร
แลกกันไงแบบสมมติถ้ามันมาฐานเราก็ตีแม่งหมดเลย
มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัวละมันเหลือสองตัวละ เข้าชาร์จดิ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 ตายตายไปดิ ตายดิยิงธนูพ่อเป็นม็อกกิ้งเจเหรออืมอืม จี จี ครับผม
โอ้โหนี่มาลุงว่ะมาชิว
สุดยอดถ้าไม่ชนะคุณไม่เล่นนะเนี่ยโอเคเล่นต่อครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม นะบ๊ายบาย
ๆครับผม